ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
หลิงเจียงเฉินคอยดูเถอะข้าจับแกได้เมื่อไหร่ข้าจะทำให้แกตกนรกทั้งเป็นย่า
ฮึบ ด้วยร่างสองร่างของข้าเสี่ยเฟิงจะไม่สามารถจับข้าได้ในระยะหนึ่ง ดังนั้นข้าจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นโดยการติดตั้งค่ายกลเพื่อรับมือกับเขา บรรดาผู้ที่กำลังต่อสู้ จงก้าวเข้ามาในค่ายกล จงเปิด ค่ายกลดาบเฉียนคุณติดตั้งเรียบร้อย รอแค่เสี่ยเฟิงมาถึง
ฮึบหลิงเจียงเฉินข้าลำบากมากในการตามหาแก แกหนีไม่พ้นแล้ว
ทำไมข้าต้องหนีข้าก็แค่อุ่นเครื่อง ตอนนี้เครื่องอุ่นเสร็จแล้วถึงเวลาส่งเจ้าไปท่องนรกแล้ว
หลิงเจียงเฉินแกคิดว่าข้าจะตกหลุมพรางแกอีกครั้งหรือไง ข้าจะไม่ให้โอกาสแกหนีไปไหนได้อีกแล้ว
เจ้าโง่เจ้าติดเบ็ดอีกแล้ว ค่ายกลดาบเฉินคุณหุ่นหยวน ทำงาน
อะไรกันนี่มัน ค่ายกลนี่ บ้าเอ้ยแกวิ่งออกมาหาสถานที่สำหรับติดตั้งค่ายกลงั้นเหรอ
ถูกต้อง ข้าจะมอบรางวัลให้กับเจ้าโดยอาศัยอยู่ในโลกใต้พิภพตลอดชีวิต ค่ายกล ทำงาน ย่า
ไม่ หลิงเจียงเฉิน แกแข็งแกร่งมาก ข้าประเมินแกต่ำเกินไป
ขอบคุณที่ชม แต่ว่ามันน่าประหลาดใจที่เจ้าไม่ตาย ดูเหมือนเจ้าจะมีเครื่องรางที่ยอดเยี่ยมติดตัวเจ้าอยู่ด้วยสินะ
สมบัติจากพระแม่ศักดิ์สิทธิ์สามารถต้านทานการโจมตีส่วนใหญ่ได้ไม่งั้นข้าอาจถูกแกฆ่าตายไปแล้วไอ้เวรเอ้ย แต่ข้ายังไม่ตาย แกก็ได้ตายไปแล้ว แกก็แค่อูหลิงแกจะต้องมีพลังเหลืออยู่อีกเพียงแค่น้อยนิดหลังจากคาถาทรงพลังนั่นแล้ว ตอนนี้ล่ะ แกจะต่อต้านข้ายังไงล่ะทีนี้ย่า
ช่องว่างระหว่างข้ากับเสี่ยเฟิงนั้นใหญ่เกินไป แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแต่ข้าก็ยังไม่สามารถจัดการกับเขาได้ดังนั้น ข้าจึงใช้ได้แค่วิชานั้นเท่านั้น
เหลงเจียงเฉินตายไปซะ ย่า
เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะฆ่าข้า ตอนข้าเป็นอาจารย์ของจักรพรรดิเทพข้าได้พัฒนาวิธีการพลิกกลับของคัมภีร์หมื่นเส้นทางแห่งนิพพาน ซึ่งสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของข้าได้อย่างมาก แต่วิธีการนี้อาจทำให้ข้ากลายเป็นปีศาจได้ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆข้าก็จะไม่ใช้มัน แต่ตอนนี้ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว คัมภีร์หมื่นเส้นทางแห่งนิพพานพลิกกลับ ร่างปีศาจนิพพานโบราณย่า
ทำไมออร่าของหลินเจิ้งเฉินจึงได้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นลูกไม้แปลกๆแบบไหนกัน
โดยร่างปีศาจนิพพานโบราณ ข้าและจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้า ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นวิญญาณปฐพีระดับศักดิ์สิทธิ์หรือของเหลววิญญาณสีม่วงข้าสามารถกลืนกินและขัดเกลามันได้โดยไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆ
เส้นวิญญาณปฐพีระดับศักดิ์สิทธิ์ ไอ้บ้าเอ้ยแกจะทำอะไรกันแน่
ข้าจะกินมันยังไงล่ะ เส้นวิญญาณปฐพีระดับศักดิ์สิทธิ์ ขัดเกลา ยา
เอ้ย
ของเหลวจิตวิญญาณสีม่วงกลืนกิน ยา
นี่คือภัยพิบัติสวรรค์ของขั้นอู่หวังอย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นภัยพิบัติสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆมันทำให้ใจของข้าสั่นสะท้านแม้แต่ความทุกข์ยากที่ข้าพบเจอเมื่อทะลวงเข้าสู่ขั้นอูจงก็ยังได้ความมันมาก ฮ่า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 หลิงเจี้ยงเฉินช่างเป็นทันสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆแม้แต่สมัยรุ่งเรืองของข้าข้าก็ต้องหลีกเลี่ยงมันแกอยู่ไปคนเดียวเถอะ วันนี้ข้าไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยเพราะแกจะต้องตายแน่ๆภายใต้ทันสวรรค์นี้ว้าอ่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 า
ภัยพิบัติสวรรค์จะฆ่าข้างั้นเหรอ ที่เจ้าต้องการน่ะ ไม่มีอะไรที่ข้าต้องกลัว คัมภีร์หมื่นเส้นทางแห่งนิพพาน กลืนกินมันซะ ย่อ
ได้ยังไงหลิงเจี้ยงเฉินเกินกินทันสวรรค์ไปได้ยังไงกัน
ฮ่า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 ทันสวรรค์คือการบำรุงเลี้ยงของข้าทะลวงระดับการบ่มเพาะของข้า ย่อ อู่หวังขั้นแรก อู่หวังขั้นที่สอง อู่หวังขั้นที่สี่ อู่หวังขั้นที่หก ย่อ
อู่หวังขั้นที่หกเป็นไปได้ยังไง แม้ว่าเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากเส้นวิญญาณปัตตภีแต่เขาก็สามารถทะลวงได้มากสุดก็แค่3ขั้นเท่านั้น ชายคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดหรือไงกัน บอกข้าสิเสี่ยวเฟิง เจ้าอยากตายแบบไหน เหลียงแจ้งเฉินแกจะหยิ่งยโสเกินไปแล้ว ข้าไม่กลัวแม้ว่าแกจะไปถึงขั้นอูหวังขั้นที่6แล้วก็ตามสำหรับข้าคนทุกคนในขั้นอูจงก็เป็นแค่หนอนแมลง ตราบใดที่ข้าฆ่าแก ข้าก็จะสามารถขัดเกลาเส้นวิญญาณปรพีได้ดีที่สุดจากศพของแกยังไงล่ะ เฮ้เฮ้ ลองดูก็ได้นะ ในเมื่อแกอยากตายนักข้าก็จะสงเคราะห์ให้ ฝ่ามือปีศาจโลหิตย่า ฮ่าอ่าอ่าอ่าแกโดนแล้วหลิงเจียงเฉินแกได้รับพรแต่แกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า แกจะยังคงถูกฆ่าข้าในชีวิตหน้าของแก อย่าได้ยุ่งกับคนที่แกไม่อาจลุกลานได้จำไว้ นี่เจ้าตื่นเต้นเร็วเกินไปหน่อยมั้ง อะไร แกไม่เป็นอะไรเลยได้ยังไง นี่คือพลังของร่างปีศาจนิพพานโบราณ มันก็เป็นเรื่องปกติที่กบในกะลาจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับมัน ข้าจะให้เจ้าสัมผัสกับประสบการณ์นี้เอง ย่า เออ อ้า โอ้ย ข้าไม่ตอบมาตอบโต้ได้เลยนี่ไม่ใช่สิ่งที่ขั้นอูหวังธรรมดาสามารถทำได้แล้ว ไอ้หนู แกมาจากไหนกันแน่ ลงนรกไปซะเถอะนะ ไม่นะแกฆ่าข้าไม่ได้ข้าเป็นผู้นำของนิกายโลหิตศักดิ์สิทธิ์เชียวนะถ้าแกฆ่าข้าท่านเทพโลหิตจะรู้ว่าแกเป็นใคร หุบปาก ตาย ย่า
หยุดเดี๋ยวนี้
หืม
เจ้ากล้าทำร้ายผู้นำนิกายโลหิตศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ไอ้หนู ชีวิตของเจ้าเป็นของนิกายโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของข้าแล้ว
ฮึเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้เจ้าจึงหนีสินะ ต้องการชีวิตของข้างั้นเหรอ มาเอาได้ตลอดเวลาเลย ย่า ฮ่า ย่า ไม่คิดเลยว่านิกายโลหิตศักดิ์สิทธิ์จะแฝงคนไว้ในสำนักชั้นในของสำนักเก้าดาบด้วย โชคดีที่ข้าได้เสวิญญาณปรพีระดับศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ถึงเวลาที่จะกลับไปแล้ว เก็บดาบ หืม
หยุดนะ เจ้านะ
หืม พวกเขาหมายถึงข้าเหรอ
เหลียงแย่งฉัน เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
โอ้ผู้อาวุโสอู นี่ท่านลืมไปแล้วหรือไงไม่นานมานี้หลานชายของท่านพยายามแย่งชิงทางเข้ากับข้า ข้าจึงทุบตีเขาและเข้ามาได้ นี่ท่านลืมมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เจ้า
หลานชายของผู้อาวุโสอูถูกหลิงเจี้ยงเฉินทำให้พิการหรอกเหรอทำไมข้าไม่รู้เลย
ใช่แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้อูจี้ถูกทุบตีอย่างสาหัสเลยละ
โอ้โอ เขากล้าทำแบบนั้นได้ยังไงทั้งที่เขาเข้าร่วมกับเราแล้ว เขาอวดดีเกินไปแล้ว
หลิงเจี้ยงเฉินหยุดเรื่องไร้สาระได้แล้วเรามาที่นี่ก็เพราะได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากลูกศิษย์ของเรา มีศพของสาวกมากมายอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้ารู้อะไรบ้างไหม ถ้าเจ้ารู้ก็รายงานมาซะดีๆไม่งั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน
ผู้อาวุโสอู ท่านนี่ค่อนข้างมีอำนาจเหนือจริงๆก็แค่เรื่องที่เกิดขึ้น ทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะ
เจ้ารู้เหรอ ใครฆ่าสาวกพวกนั้น บอกข้ามา แล้วก็เส้นวิญญาณปฐพีระดับศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน แล้วได้ยินเสียงมันระหว่างทางมาที่นี่
ง่ายๆเลยนะ ข้าฆ่าศิษย์พวกนั้นเองนั่นละ แล้วข้าก็ได้รับเส้นวิญญาณปฐพีมาแล้วด้วย
ไอ้สารเลวกล้าได้ยังไงถึงได้ทำเรื่องเช่นนี้ เราต้องนำตัวเจ้าไปสู่ความยุติธรรม ไอ้สารเลวเจ้ากล้าทำร้ายสหายของเจ้าได้ยังไง การมีบาดแผลเช่นเจ้าถือเป็นเรื่องน่าอายสำหรับสำนักของเรา
เส้นวิญญาณปฐพีระดับศักดิ์สิทธิ์ถ้าข้าได้มันมาข้าจะพัฒนาไปสู่ขั้นอูจงได้แน่ๆ
ข้าฆ่าพวกเขาทั้งหมดก็เพราะมีเหตุผล ชินเกอร์ร่วมมือกับนิกายโลหิตเพื่อให้ผู้นำของนิกายบุกเข้ามาเพื่อความอยู่รอดพวกขี้ขลาดเหล่านั้นจึงพยายามจะฆ่าข้าดังนั้นข้าจึงฆ่าพวกเขาทั้งหมด ข้าไม่คิดว่าข้าจะฝ่าฝืนกฎของสำนักเลยนะ
อะไรนะ สาวกของเราสมรู้ร่วมคิดกับนิกายโลหิตศักดิ์สิทธิ์เหรอ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่เราต้องรายงานผู้นำเร็วที่สุด ไม่ต้องรีบร้อนความจริงของเรื่องนี้ยังไม่ประจักษ์ เราต้องตรวจสอบให้ละเอียดก่อน
ไม่ต้องกังวลเขาต้องโกหกแน่ๆเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าผู้นำนิกายโลหิตศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นอูจงที่แข็งแกร่งหากเขาปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆแล้วเจ้าเด็กเหลือขอนี่ จะยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกัน เขาคงจะถูกทุบจนแหลกเป็นชิ้นไปแล้ว ดังนั้นความจริงจึงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นหลิงเจี้ยงเฉินต้องฆ่าสาวกเหล่านั้นเพียงเพื่อแย่งชิงเส้นวิญญาณปฐพีระดับศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ
ผู้อาวุโสอูพูดมีประเด็น ข้าเดาว่า
ฮ่า ทำไมถึงได้มีคนขี้โกหกมากมายในสำนักก้าวดาบกันนะ คนแรกก็เจ้าเฉิงและตอนนี้ก็เจ้า มันทำให้ข้าปวดหัวนะรู้ไหม งั้นทำไมข้าไม่ฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดไปซะเลยล่ะ
กล้าดียังไง ผู้อาวุโสหลิงเจี้ยงเฉินฝ่าฝืนกฎของสำนักและขัดขืนผู้อาวุโส ฆ่าเขาเดี๋ยวนี้
ได้เลยเหลียงเจี้ยงเฉินไปลงนรกซะเถอะย่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเจ้าย่า
ตราบใดที่หลิงเจี้ยงเฉินถูกสังหารข้าก็จะสามารถใช้ร่างกายของเขาขัดเกลาเส้นวิญญาณปฐพีได้ เพราะงั้น
ไป ย่า อ้า อ้า เขาแข็งแกร่ง ไม่ได้ยังไง อ้า
อะไรกันหลิงเจี้ยงเฉิน ฆ่าเขาด้วยการเคลื่อนไหวเป็นครั้งเดียวเลยเหรอ
เจ้าอยากตายแบบไหน
อะ อะไรหลิงเจี้ยงเฉินแกบ้าไปแล้วหรือไง ข้าเป็นผู้อาวุโสระดับทองของสำนักเก้าดาบเลยนะ ถ้าเจ้าฆ่าข้าสำนักเก้าดาบจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ หากเจ้าอยู่ซะตอนนี้เจ้าก็มีโอกาสจะมีชีวิตอยู่
เจ้าคิดว่าข้ากลัวไหมล่ะเจ้าหมาแก่เอ้ย ตั้งแต่ข้าเข้าสู่สำนักเก้าดาบข้าก็ไม่เคยคิดที่จะลุกรานใครก่อน แต่เจ้ากลับมุ่งเป้ามาที่ข้าและพยายามจะฆ่าข้า ข้าไม่ได้สร้างปัญหาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้ากลัว วันนี้ข้าจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมย่า
ไม่นะ เครื่องรางเคลื่อนย้ายจงเปิด
ย่า อย่าได้คิดหนี ฮึบ
ฮึบ โชคดีที่ข้ามีเครื่องรางเข้าไปด้วยไม่งั้นข้าจะไม่สามารถออกมาได้
ผู้อาวุโสโอท่านไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือเหล่าสาวกหรอกเหรอ คนอื่นๆอยู่ที่ไหนล่ะท่านเข้าไปแล้วมันยุ่งวุ่นวายแบบนี้ได้อย่างไรกัน
ข้า
เจ้าหมาแกเจ้าตายแน่ อะ
โอ้พระเจ้าช่วยด้วยหลิงเจี้ยงเฉินกำลังจะฆ่าผู้อาวุโสแล้ว
เจ้าไม่มีทางหนีได้ย่า ล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยหลิงเจี้ยงเฉินกำลังตามล่าอูโยเต้าหลิงเจี้ยงเฉินเป็นเพียงผู้มาใหม่ในพระราชวังทลายปัตตภีเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นะข้าต้องรายงานเรื่องนี้ต่อผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่ง เรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วฮึบ
ย่า ย่า
ใครก็ได้ช่วยข้าด้วยหลิงเจี้ยงเฉินกำลังจะฆ่าผู้อาวุโสแล้ว
เจ้าหมาแก วันนี้เจ้าต้องตายย่าหลิงเจี้ยงเฉิน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นศิษย์ใหม่หรอกเหรอ โอ้พระเจ้า คนที่ถูกไล่ล่าต่อหน้าต่อตาดูเหมือนอูโยเต้าผู้อาวุโสระดับทองเลยหลิงเจี้ยงเฉินแข็งแกร่งมากเลยเหรอเขาสามารถเอาชนะผู้อาวุโสระดับทองได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยงั้นเหรอ ลงไปซะ ย่า อ้า
อ้า
เจ้าหมาแก แกหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
ไม่นะ อย่าฆ่าข้าหลิงเจียงเฉิน ท่านหลิง ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่ควรปรารถนาซึ่งวิญญาณปฐพีของท่าน โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะนะ ข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการเลย
โทษที สายไปแล้ว เจ้าอาจจะตกนรกและกลับใจได้
ผู้อาวุโสสูงสุดสาม
หืม หยุดเดี๋ยวนี้